ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดี ฉันคือ DR EUREKA และนี่คือห้องแลบสุดที่รักของฉันเอง ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งกับการทดลองสุดยิ่งใหญ่ และฉันอยากได้ลูกมือมาย้ายสสารในหลอดทดลองนี้ แต่แต่แต่ ฉันต้องการคนที่มือไวและแม่นยำที่สุด มาช่วยทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ เธอพอจะช่วยฉันหน่อยได้ไหม ถ้าเธอทำได้ ฉันจะเลื่อนขั้นให้เธอเป็น นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องคนต่อไปเลย โดยในเกม DR EUREKA นั้น เราจะได้เป็นหนึ่งในลูกมือของด็อกเตอร์สติเฟื่องที่จะต้องแข่งขันกันผสมลูกบอลสสารในหลอดทดลอง ให้ตรงตามรูปแบบบนการ์ดที่หงายอยู่ เพื่อที่จะวัดว่าใครกันคือลูกมือของ DR EUREKA ตัวจริง เกมนี้สามารถเล่นได้ตั้งแต่ สองถึงสี่ คน ใช้เวลาเล่นประมาณ สิบห้า นาที อายุผู้เล่น หก ปีขึ้นไป เราไปดูขั้นตอนการ set up และวิธีการเล่นกันได้เลย การจัดเตรียม อย่างแรกให้สับการ์ดทดลองทั้งหมดและวางคว่ำไว้ อย่างที่สองนำหลอดทดลอง สาม หลอดที่มีลูกบอลพลาสติกสีม่วง แดง เขียว อย่างละสองลูกในหลอดทดลอง มาเรียงแถวหน้าผู้เล่นแต่ละคนตามลำดับจากซ้ายไปขวา วิธีเล่น อย่างแรก เมื่อผู้เล่นพร้อมแล้ว ให้หงายการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดทดลอง ซึ่งผู้เล่นจะต้องแข่งกันเคลื่อนย้ายสสารจากหลอดทดลองหนึ่งไปอีกหลอดทดลองให้สำเร็จ โดยจะต้องเรียงลำดับลูกบอลและหลอดทดลองให้ถูกต้องตามที่ระบุไว้บนการ์ดการทดลอง ถ้าเกิดผู้เล่นสัมผัสทำลูกบอลตกหรือตะโกนว่า EUREKA แต่ผลลัพธ์ไม่ถูกต้องตามที่การ์ดระบุ ผู้เล่นคนนั้นจะต้องออกจากการเล่นในตานั้นทันที ผู้เล่นคนแรกที่สามารถจัดเรียงส่วนผสมในหลอดทดลองได้ถูกต้อง ให้ตะโกนว่า EUREKA ถ้าวางได้ถูกต้องตามภาพ ก็จะได้การ์ดทดลองนั้นไป โดยการ์ดหนึ่งใบจะนับเป็นหนึ่งคะแนน เล่นแบบนี้วนไปเรื่อยๆ โดยผู้เล่นคนไหนเก็บการ์ดได้ถึง ห้า คะแนนก่อน คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ และได้เป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องคนต่อไป สั่งซื้อ DR EUREKA ได้แล้ววันนี้ที่ tower tactic game dot com.